HomeAround มาแล้วค่ะ วันนี้เอาใจคนที่กำลังมองหาบ้านที่ได้ทั้งความร่มรื่น มีส่วนกลางคลับเฮาส์หรูๆ แถมยังอยู่ใกล้เมืองทองถนนติวานนท์แล้วก็ทางด่วนศรีสมาน ที่สำคัญได้ความเป็นบ้านเดี่ยวแต่จ่ายในราคาบ้านแฝดห้ามพลาด Home Around วันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะไหมอยู่ที่โครงการ Q District ติวานนท์ - รังสิตจาก ควอลิตี้ เฮ้าส์ ค่ะ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ครบมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทำเลก็ดีแบบบ้านฟังก์ชันก็ลงตัว และมีผนัง double wall แยกกับเพื่อนบ้านค่ะ จะอยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวหรือ work from home ก็เป็นส่วนตัวสุด ๆ เลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือคลับเฮาส์ของโครงการ Q District ติวานนท์ - รังสิตนั่นเองค่ะ โครงการออกแบบคลับเฮาส์แห่งนี้นะคะ มาในสไตล์โมเดิร์นค่ะ ที่ผสมผสานกับ English Cottage ออกมาได้สวยงามมาก ๆ นะคะ แล้วก็ Facility ด้านในเนี่ยเขาก็รองรับการทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ เป็นคลับเฮาส์สูง สอง ชั้นนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ของ Co-working Space ค่ะ ถ้าลูกบ้านไม่อยากจะทำงานที่บ้านเปลี่ยนบรรยากาศก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ทำงานหรือว่ารับรองแขกได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนค่ะจะเป็น fitness room ตรงนี้เนี่ยออกกำลังกายจะ cardio หรือว่า weight training ก็ได้สามารถ take view ทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่ภายในโครงการค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะที่เห็นด้านหลังของไม้ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ที่มีความปลอดภัยเพราะว่าเขาแยกระหว่างสระเด็ก แล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ให้ค่ะ นอกจากคลับเฮาส์แล้วเขายังมีสวนส่วนกลางนะคะ ที่กระจายอยู่โดยทั่วโครงการเลยค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายกันด้วย จะมากับครอบครัว เดินเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราก็ถือว่าครบทุกเจเนอเรชันจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของความปลอดภัยของโครงการ Q District ติวานนท์ - รังสิตค่ะ เขามีระบบ ซี ซี ที วี ทั้งโครงการนะคะ เป็นระบบ เอฟ เอช ดี Night Vision and Motion Sensor ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุดด้วยกัน แล้วก็มีรปภดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าส่วนกลางที่นี่ไม่แพงนะคะ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ บรรยากาศภายในโครงการ Q District ติวานนท์ - รังสิตถือว่าร่มรื่นมาก ๆ นะคะ แล้วโครงการเนี่ยเขาก็มีที่ดินรวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ไร่ครึ่งค่ะ มีบ้านทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม ยูนิตด้วยกันนะคะ เขาเป็นโครงการแบบ Mixed Use ค่ะ คือมีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนั่นเองนะคะ ถือว่าเหมาะกับทุกขนาดของครอบครัวมาก ๆ และแบบบ้านเนี่ยเขามีให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกชื่อว่า Hemlock ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นที่ดินใหญ่เนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ ส่วนแบบที่ สอง ค่ะ Cedar Plus อันนี้เป็นแบบบ้านแฝด สอง ชั้น ที่ดินเนี่ยเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้ ร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยกว้าง เก้าจุดเจ็ด เมตร ส่วนแบบสุดท้ายนะคะคือ Magnolia ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเฉพาะตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยกว้าง สิบสามจุดแปด เมตรค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนั่นก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ตัวทำเลของโครงการอยู่ใกล้กับถนนใหญ่หลายสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนติวานนท์เข้าเมืองก็ใช้ทางด่วนศรีสมาน หรือจะไปทางดอนเมืองโทเวก็สะดวกค่ะ ถ้าต้องเดินทางบ่อยๆ หรือมีธุระที่สนามบินดอนเมืองที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากเพราะว่าขับรถไม่นานก็ถึงแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการก็มีครบ ไม่ว่าจะเป็นห้างโรบินสันศรีสมาน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะขับรถไปได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนโรงพยาบาลมีให้ครบ ทั้งโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน โรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอส ส่วนโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับโครงการค่ะ ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ อย่างโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอก โรงเรียนหอวังนนทบุรี แล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตอีกด้วยค่ะ ไฮไลท์ที่พามาดูวันนี้นะคะ คือบ้านแฝดหลังนี้เลยค่ะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่า Cedar Plus นั่นเองนะคะ ที่ดินจะเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สอง ที่จอดรถ อย่างที่บอกไว้ค่ะ หน้าบ้านเขาจะกว้าง เก้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ ใครที่ชอบบ้านสไตล์ English Cottage นะคะ จะต้องชอบโครงการนี้อย่างแน่นอน ก็ดูแบบบ้านของเขาสิคะ เขาก็จะมีการดีไซน์นะคะ ขอบบัว แล้วก็การเพิ่มลูกเล่นนะคะ บริเวณด้านหน้าเนี่ย เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านออกมาได้ดูอบอุ่น แล้วก็การใช้โทนสีได้สวยมากๆค่ะ เข้ามาด้านในของแบบบ้าน Cedar Plus ค่ะที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะคะ เพื่อเชื่อมพื้นที่ระหว่างโซน Living แล้วก็ของโซน Dining เข้าด้วยกันนะคะ Floor to Ceiling ด้านล่างบ้านนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะคะ ที่นี่นอกจากจะได้ความโปร่งความสูงแล้ว ประตูทางเข้าอะค่ะ นอกจากจะเป็นประตูกระจกสไลด์แล้วด้านข้างเนี่ยเขายังจะใส่แบบบาน fix แล้วก็ช่องแสงขนาดใหญ่เอาไว้ทำให้เราสามารถที่จะเห็นวิวธรรมชาติได้โดยรอบนะคะ หมายว่าการดีไซน์ออกแบบพื้นที่โซนแบบนี้มันดีมากๆเลยทำให้เราสามารถที่จะมีพื้นที่โซนไว้ทำกิจกรรมที่แตกต่างกัน แต่ว่าแต่ละโซนก็ยังสามารถ connect เข้าด้วยกันได้ค่ะ ส่วนนี้คือห้องครัวค่ะ เขาดีไซน์ให้เป็นห้องครัวปิดแบบจริงจังนะคะ มีประตูเพื่อไม่ให้กลิ่นเนี่ยไปรบกวนด้านนอกนั่นเองนะคะ ทำเป็นครัวไทยครัวฝรั่งได้หมดเลยนะคะ ทำครัวลักษณะแบบเคาน์เตอร์ครัวในแบบบ้านตัวอย่างคือดีมาก พื้นที่ด้านข้างวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ได้ ถ้าอยากมีเครื่องซักผ้าไว้ในห้องครัวก็สามารถทำได้นะคะ เขาเดินระบบน้ำไว้รองรับเรียบร้อยแล้ว ในห้องครัวนี้ค่ะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศ ถ้าเราทำครัวไทยเนาะ แล้วก็มีประตูเปิดด้านหลังเป็นพื้นที่ของลานซักล้างค่ะ ชั้นล่างยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ เหมาะสำหรับแขกมาที่บ้านหรือว่าเราใช้งานระหว่างวันโดยที่ไม่ต้องขึ้นข้างบนนะคะ ห้องน้ำนี้สามารถที่จะใช้อาบน้ำได้ แล้วเขาก็มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้ด้วยค่ะ ที่ชั้นสองค่ะที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อนค่ะ ห้อง Master Bedroom ที่นี่นะคะจะได้พื้นที่กว้างๆไปเลยค่ะ เพราะเป็นบ้านหน้ากว้างถึง เก้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้ห้องนอนแบบโปร่งๆเลยค่ะ Floor to ceiling นะคะของ Master Bedroom จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะคะ วางเตียงนอนไซส์ใหญ่ๆค่ะ โต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสอง ปลายเตียงนี่มีโซฟาแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะติดทีวีในห้องนอนก็ได้นะคะ มีพื้นที่เหลือไว้ทำ walk-in closet ค่ะ และมีห้องน้ำส่วนตัวเขาแยกโซนแห้งโซน shower พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ อยู่โซนด้านหลังบ้านก็จะได้ความเงียบสงบนะคะ ทั้งสองห้องนอนเนี่ยขนาดไม่แตกต่างกันค่ะ ก็อยู่สบายเหมือนกัน วางเตียงนอนได้ดีเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือไว้จัดวางเฟอร์นิเจอร์ ห้องหนึ่งจะทำเป็นห้องของลูกๆก็ได้ ส่วนอีกห้องนึงนะคะ จะทำเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องของสัตว์เลี้ยงหมายว่าก็เป็นไอเดียที่ดี แถมมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ไว้เปิดระบายอากาศได้ด้วย และหมายอยากจะขอย้ำเลยนะคะ ว่าข้อดีของบ้านที่นี่ก็คือผนังเขาเป็น double wall ค่ะ แยกผนังกับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วเขาก็จะมีการทำช่องไว้เป็น gap ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยทะลุมาถึงกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ความเป็นส่วนตัว เราจะดูหนังเล่นดนตรีนะคะ ก็สามารถที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของเราได้ โดยที่ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนตำแหน่งของห้องน้ำนะคะ ที่ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะใช้ร่วมกันเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ เขาแยกระหว่างโซนแห้งโซน shower เอาไว้ให้ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ มีหน้าต่างไว้เปิดระบายความอับชื้นในห้องน้ำให้ค่ะ โอ้โห กับข้าวน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่อยู่ที่ไข่ข้นเสวยนั่นเองนะคะ จากโครงการ Q District ติวานนท์รังสิตมาประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะคะ คือเป็นร้านที่แบบอยากให้พาครอบครัวมาทานมาก เพราะว่าเป็นเมนูอาหารไทยที่ หน้าตาดีให้จานใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทานแบบเป็นจานเดียวก็มีนะคะ มาเริ่มเลยแล้วกัน นี่ signature ของเขาก็คือข้าวไข่ข้นนะคะ วันนี้เป็นไข่ข้นแบบ ลาวาแบบเป็นไข่เค็มเนื้อปูค่ะ เป็นร้านที่อร่อยมากนะคะ ใครที่อยู่แถวเมืองทองนะคะ ก็แวะมาทานได้ค่ะ ไข่ข้นเสวย สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากโครงการ Q District ติวานนท์รังสิตด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดหรือว่าทาวน์โฮมค่ะ โครงการ Q District ติวานนท์รังสิตนะคะ เป็นแบรนด์ใหญ่จาก ควอลิตี้ เฮ้าส์ เลยค่ะ ที่มีแบบบ้านให้เลือกหลากหลาย ในราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนแบบบ้าน Cedar Plus ค่ะ ที่ใหม่พามาดูวันนี้นะคะ เป็นบ้านแฝดราคาเริ่มต้น สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และอย่าลืมนะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีสิทธิส่วนลดพิเศษให้สูงสุด ห้าแสน บาท และลงทะเบียนออนไลน์นะคะ จะได้รับเพิ่มสูงสุดอีก หนึ่งแสน บาทด้วย ถ้าลังเลอยู่ใหม่อยากให้ไปเยี่ยมชมบรรยากาศของโครงการค่ะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ไปเยี่ยมชมกันได้เลย ส่วนรายละเอียดของโครงการใหม่จะแปะไว้ให้ที่ด้านใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แต่ตอนนี้ใหม่ต้องขอรับผิดชอบอาหารตรงนี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกๆช่องทางของ Home Buyer เป็นกำลังใจให้ใหม่และก็ทีมงานด้วยค่ะ